สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับแอดมินก็จะมาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับไอ้เจ้าตัวไดโอดที่เขา นิยมนำมาต่อคร่อมกับคอยของรีเลย์หรือ contactor ว่า ไอ้เจ้าไดโอดตัวนี้มีหน้าที่อะไรนะครับ เขาต่อคร่อมคอยของรีเลย์หรือ contactor ไว้ทำไมสำหรับเจ้าไดโอดตัวนี้โดยทั่วๆไปนะครับเขาก็จะต่อในลักษณะนี้นะครับ ก็คือ จะต่อให้ขั้วแคโทดเนี่ยอยู่ด้านบนของคอยนะครับ หรือ อยู่ที่ขั้วบวก ของคอย ส่วนแอโนดนะครับ หรือขั้วบวกนะครับ ก็จะต่ออยู่ที่ด้านล่างของคอยหรือที่ขั้วลบของคอยนะครับ ก็คือจะต่อสลับกันนะครับ ก็คือขั้วบวกของไดโอดจะต่อเข้ากับด้านที่ต่อกับไฟลบของคอย ส่วนขั้วลบของไดโอดก็จะต่อเข้ากับขั้วที่เป็นขั้วบวกของคอยสำหรับคลิปนี้นะครับแอดมินก็จะมา simulate ให้ดูนะครับว่า ในวงจรที่มีไดโอดกับไม่มีไดโอดตัวนี้นะครับ มันจะมีผลแตกต่างกันแบบไหนอย่างไร นะครับ จะให้ผล กระทบต่อวงจรแบบไหนอย่างไร ซึ่งก็จะเป็นการอธิบายต่อเนื่องจากคลิปที่แล้ว ซึ่งในคลิปที่แล้วแอดมินก็ อธิบายเฉพาะในส่วนของทฤษฎีนะครับ ไม่ได้ simulate ให้ดู แต่ในคลิปนี้นะครับแอดมินก็จะ simulate ให้ดูนะครับว่า ผลของสัญญาณไฟฟ้านะครับ จะเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับ และทำไมเขาถึงจะต้องต่อไดโอดคร่อมไว้นะครับ สำหรับวงจรที่แอดมิน สร้างขึ้นมาเพื่อใช้ในการ simulate นะครับ ก็จะประกอบไปด้วยดังนี้นะครับ ก็คือประกอบไปด้วยแหล่งจ่าย 24 โวลต์นะครับ มีค่าความต้านทานตรงนี้นะครับ เอาไว้วัดกระแส แล้วก็จะมี รีเลย์นะครับ ตัวนี้เป็นรีเลย์นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นหน้าสัมผัสของรีเลย์ ซึ่งหน้าสัมผัสของรีเลย์เนี่ยก็จะเอาไปต่อเข้ากับ DC motor แล้วก็หลอดไฟ นะครับ เพื่อเปรียบเสมือนเป็นวงจร power นะครับ ในส่วนสีเหลืองนี่เปรียบเสมือนเป็นวงจร power ส่วนวงจร control ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ก็คือรีเลย์ตัวนี้นะครับ ก็จะถูก control ด้วยสวิตช์ตัวนี้ ซึ่งสวิตช์ในที่นี้นะครับ ก็จะใช้ทรานซิสเตอร์ทำหน้าที่เป็นสวิตช์โดยมีสัญญาณ on off จากตรงนี้ สัญญาณ on off ถ้าเป็น 0 ก็คือ off ถ้าเป็น 1 ก็ on และที่วงจรนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยเจ้า freewheeling diode เจ้าไดโอดตัวนี้นะครับ ซึ่งโดยทั่วๆไปเขาจะเรียกชื่อมันว่า freewheeling diode แล้วก็มีสวิตช์ตัวหนึ่ง ซึ่ง แอดมินจะเอาไว้จำลองกรณีที่มีไดโอดกับไม่มีไดโอด และก็จะจากนั้นนะครับก็จะประกอบด้วยมิเตอร์ 2 ตัวนะครับ ซึ่งเป็นการวัดสัญญาณของแรงดันนะครับ ตัวหนึ่งก็คือวัดแรงดันที่ตกคร่อมสวิตช์ตัวนี้ ส่วนอีกตัวหนึ่งก็จะเป็น โวลต์มิเตอร์ที่วัดแรงดันตกคร่อมที่คอยของรีเลย์ โอเคครับ ถัดไปแอดมินก็จะ simulate สัญญาณให้ดู ซึ่งในช่วงแรกแอดมินก็จะเปิดสวิตช์ตัวนี้ก่อน ซึ่งก็จะเป็นการตัด ไดโอดตัวนี้ออกจากวงจร ตัด Freewheeling diode ตัวนี้ออกจากวงจรนะครับ จากนั้นแอดมินก็จะให้ทุกคนสังเกตสัญญาณ ที่ตรงนี้นะครับ ซึ่งเป็นสัญญาณที่ตกคร่อม ทรานซิสเตอร์ ซึ่งทำหน้าที่เป็นสวิตช์ของวงจร ว่ามีหน้าตาเป็นแบบไหนอย่างไร ซึ่งสัญญาณของ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นเส้นสีม่วงนี่สำหรับสภาวะเริ่มต้นในตอนนี้นะครับ สัญญาณที่ใช้ควบคุมทรานซิสเตอร์ตอนนี้เป็นศูนย์ ซึ่งก็เปรียบเสมือนกับว่าตอนนี้ทรานซิสเตอร์ไม่มีสัญญาณมาควบคุม ซึ่งก็เท่ากับว่าทรานซิสเตอร์ตรงนี้เป็นสวิตช์เปิดวงจร จากนั้นนะครับแอดมินก็จะเปลี่ยนสัญญาณตรงนี้จาก0เป็น1นะครับ เพื่อที่จะควบคุมให้ทรานซิสเตอร์ทำหน้าที่ เปลี่ยนสถานะจากสวิตช์ที่เปิดวงจรเป็นสวิตช์ที่ปิดวงจร ซึ่งเมื่อแอดมินเปลี่ยนเป็น1นะครับ เราก็จะเห็นการเปลี่ยนแปลงสัญญาณเปลี่ยนแปลงของสัญญาณ จากนั้นแอดมิน off นะครับ ก็จะเห็นการเปลี่ยนแปลงของสัญญาณ และ on อีกทีก็จะมีการเปลี่ยนแปลงของสัญญาณนะครับ แอดมินจะลอง on off ดูนะครับ จากสัญญาณตรงนี้นะครับ เราก็เห็นว่า ทุกครั้งที่สัญญาณเปลี่ยนจาก0เป็น1นะครับ ก็คือทรานซิสเตอร์เปลี่ยนสภาวะจากปกติเปิดเป็นปกติปิดนะครับ เปรียบเสมือนสวิตช์ที่อยู่ในสภาวะที่เป็นแบบปกติเปิดมาเป็นแบบปกติปิด หรือจากเปิดวงจรมาเป็นต่อวงจรนะครับ มันก็จะเกิดกระแสไหลในวงจรนะครับ ซึ่งโหลดในที่นี้ก็เป็นโหลด RL นะครับ ก็จะเห็นว่า กระแสก็จะไม่ขึ้นเป็นลักษณะนี้นะครับ จะไม่ in phase นะครับ จะมีการล้าหลังแรงดัน นะครับ จะค่อยๆเพิ่มขึ้น จากนั้นแรงดันที่ตกคร่อมสวิตช์ตรงนี้ก็จะลดลงนะครับ ใกล้เคียงกับ0แล้วหลังจากนั้นแอดมินก็เปลี่ยนคำสั่งที่มาควบคุมทรานซิสเตอร์เปลี่ยนจาก 1 มาเป็น 0 นะครับ ซึ่งณตอนนี้นะครับเราก็จะเห็นว่า ในวงจร ก็จะมีสัญญาณแปลกๆขึ้นมา 2 ตัวนะครับ ตัวแรกสีส้มตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น แรงดันที่ตกคร่อม คอยของ contactor ส่วน สีน้ำเงินตรงนี้ก็จะเป็นแรงดันที่ตกคร่อมทรานซิสเตอร์หรือตกคร่อมสวิตช์นะครับซึ่งถ้าหากสังเกตดีๆก็จะเห็นว่าแรงดันที่เกิดขึ้นณตอนนี้มีค่าค่อนข้างสูงจากแหล่งจ่ายค่อนข้างมากนะครับซึ่งถ้าหากเราดูจากตรงนี้นะครับก็จะเห็นว่าแรงดันสูงสุดที่เกิดขึ้นมีประมาณ170โวลต์ทีนี้ถามว่าแรงดันตรงนี้มาจากไหนนะครับก็มาจากเจ้าคอยของรีเลย์ตรงนี้นะครับก็คือว่าช่วงแรกนะครับช่วงที่มีกระแสไหล เข้าไปที่ขดลวดของคอยนะครับรอบๆคอยก็จะเกิดสนามแม่เหล็ก นะครับ เกิดสนามแม่เหล็ก หลังจากนั้นนะครับเมื่อสวิตช์ตรงนี้ เปิดวงจรนะครับ เปลี่ยนจาก on เป็น off นะครับ ก็จะส่งผลทำให้สนามแม่เหล็กตรงนี้ยุบตัวอย่างรวดเร็วนะครับ ยุบตัวอย่างรวดเร็วนะครับแล้วก็เกิดแรงเคลื่อนเหนี่ยวนำทางไฟฟ้านะครับตามสมการที่เรียกว่า DI L DI by dt นะครับก็คือ L ก็คือเป็นค่าของขดลวดนะครับเปลี่ยนแปลงตามเวลาก็จะทำให้เกิดแรงเคลื่อนเหนี่ยวนำซึ่งแรงเคลื่อนเหนี่ยวนำตรงนี้นะครับก็จะเกิดแรงดันที่มีขั้วตรงกันข้ามกับแหล่งจ่ายซึ่งเดิมทีนะขั้วของแรงดันจากแหล่งจ่ายนะครับด้านบนก็จะเป็นบวกส่วนด้านล่างก็จะเป็นลบครับ แต่ หลังจากที่ off switch นะครับ ไอแรงดันหรือแรงเคลื่อนเหนี่ยวนำตรงนี้นะครับก็จะมีขั้วที่ตรงกันข้ามกับแหล่งจ่ายนะครับตรงนี้เดิมทีเป็นบวกนะครับตรงนี้ก็จะเป็นลบส่วนตรงนี้เดิมทีเป็นลบนะครับ ก็จะเปลี่ยนเป็นบวก นะครับ เพราะฉะนั้นก็จะเห็นว่ามิเตอร์ที่อ่านค่าได้ตรงนี้นะครับก็จะมีค่าเป็นลบ นะครับ ส่วนมิเตอร์ที่อ่านค่า มิเตอร์ที่ต่อคร่อมอยู่กับทรานซิสเตอร์ตรงนี้นะครับก็จะมีขั้วตรงกันข้ามกับ มิเตอร์ที่อ่านค่าแรงดันที่ตกคร่อมที่คอยนะครับเพราะฉะนั้นแรงดันที่ตกคร่อมตรงนี้นะครับก็จะ เป็นตรงกันข้ามกับสีส้มนะครับเป็นแรงดันที่ตรงกันข้ามกับ ส่วนลำดับถัดไปแอดมินจะทำการปิดสวิตช์ตัวนี้เพื่อที่จะจำลองสถานการณ์ว่าณขณะนี้เราได้ทำการต่อไดโอดขนานเข้าไปกับคอยของรีเลย์แล้วนะครับจากนั้นก็จะให้ดูผลว่าทั้งสองวงจรมีความแตกต่างกันแบบไหนอย่างไร แอดมินทำการปิดวงจรนะครับ จากนั้น ก็จะทำการ simulate นะครับสั่ง on นะครับก็เหมือนเดิมช่วง on กระแสก็ค่อยๆไต่ระดับขึ้นไปพอช่วง off นะครับก็จะเห็นว่า หน้าตาของแรงดันที่ตกคร่อมสวิตช์ดีขึ้นนะครับ หน้าตาของแรงดันที่ตกคร่อม ทั้งคอยของรีเลย์และก็สวิตช์นะครับ ก็จะดีขึ้นจะไม่มีสัญญาณที่เป็นแหลมๆแล้วก็ไม่มีแรงดันสูงๆเกิดขึ้นนะครับ จากรูปตรงนี้นะครับก็จะเห็นว่าเดิมทีนะครับช่วง off เนี่ย เราก็จะเห็นว่า สัญญาณสีม่วงนะครับ ก็จะมีค่า สวิงนะครับสวิงขึ้นไปสูงมากนะครับ ประมาณนี้นะครับ แต่ว่าหลังจากที่ต่อ Freewheeling diode เข้าไปแล้วนะครับ ต่อไดโอดเข้าไปแล้วก็จะเห็นว่า สัญญาณยอดแหลมๆตรงนี้ก็จะหายไป โอเคครับ ถัดไปแอดมินก็จะทำการเปรียบเทียบให้ดูชัดๆอีกครั้งระหว่างวงจรที่มี Freewheeling diode กับไม่มี Freewheeling diode นะครับอันดับแรกแอดมินก็จะเปิดสวิตช์ตัวนี้นะครับ ซึ่งก็เปรียบเสมือนวงจรตอนนี้นะครับ ก็เปรียบเสมือนว่าไม่มีไฟ Freewheeling diode ต่ออยู่นะครับ จากนั้นแอดมินก็จะ simulate แอดมินจะทำการ on off on off นะครับ จากนั้นแอดมินก็จะใส่สวิตช์นี้เข้าไปนะครับ แล้วก็ on off ซึ่งตรงนี้นะครับก็จะเห็นความแตกต่างของสัญญาณทั้งสองอย่างชัดเจนนะครับ ก็คือถ้า ไม่มี Freewheeling diode นะครับ เราก็จะเห็นว่าจะมีแรงดัน แรงเคลื่อนเหนี่ยวนำที่มีค่าสูงๆเกิดขึ้นนะครับ แต่หลังจากที่ใส่ Freewheeling diode ไปแล้วนะครับ แรงดัน เหนี่ยวนำที่มีค่าสูงๆตรงนี้ก็จะหายไปนะครับ เพราะฉะนั้นประโยชน์ของ Freewheeling diode ตรงนี้นะครับ ก็จะทำหน้าที่กำจัด แรงเคลื่อนเหนี่ยวนำที่เกิดขึ้นจากคอยนะครับ ที่เกิดขึ้นจากปรากฏการณ์ที่เรียกว่า LDI by dt นะครับ ก็คือ กระแสเปลี่ยนแปลงตามเวลาคูณกับ ค่าของ ตัวเหนี่ยวนำนะครับ ก็จะทำให้เกิดแรงเคลื่อนเหนี่ยวนำนะครับ เพราะฉะนั้นข้อดีของการใส่ Freewheeling diode ไปเนี่ยนะครับ ก็จะช่วยให้สวิตช์ตัวนี้นะครับ มีอายุ การใช้งานนานขึ้นนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ วงจร ในระบบของเครื่องจักรในระบบ automation นะครับ ที่ใช้ PLC ควบคุมนะครับ สวิตช์ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นทรานซิสเตอร์ซึ่งอยู่ในการ์ดของ PLC ซึ่งเป็นตัวตัดต่อสัญญาณเป็นตัวตัดต่อรีเลย์นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าวงจรใดๆที่มีการ start stop อยู่บ่อยๆนะครับ on off on off relay อยู่บ่อยๆเนี่ย ถ้าไม่มี Freewheeling diode ต่ออยู่นะครับ ก็จะทำให้การ์ด control ตัวนั้นเสียง่ายนะครับ เสียบ่อยนะครับ เนื่องจากแรงดันที่ตกคร่อมมีค่าสูงมากนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใส่ Freewheeling diode เข้าไปเนี่ย ก็จะช่วยทำให้อายุการใช้งานของสวิตช์ตรงนี้ ใช้งานได้นานขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นการ์ด I/O ของบอร์ดอิเล็กทรอนิกส์หรือว่าจะเป็นการ์ด I/O ของ PLC นะครับก็จะทำให้ยืดอายุการใช้งานได้นานขึ้นโอเคครับอันนี้ก็เป็นไอเดียนะครับว่าในทางปฏิบัติทำไมเขา จึงมีการใส่ไดโอดต่อคร่อมกับคอยของรีเลย์นะครับซึ่งก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านที่สนใจนะครับ สำหรับใครที่ต้องการคำอธิบายอย่างละเอียดนะครับว่าปรากฏการณ์ของ แรงเคลื่อนเหนี่ยวนำตรงนี้เกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับก็สามารถกลับไปดู คลิปเก่าๆของแอดมินได้นะครับซึ่งแอดมินก็จะวางลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามนะครับแล้วก็ขอบคุณอย่างยิ่ง สำหรับท่านที่ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งติดตามนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ